มากๆครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับ Cetaphil วันนี้ เพราะว่าเขาเนี่ยเปิดตัวสินค้าใหม่ด้วยเป็นเกียรติมากๆครับ
อ่ะ
ถือว่าเป็นอีเวนต์แรกของคุณชายเลยไหมคะแบบมาคนเดียวอะไรเงี้ย
โอ้โหถ้าเกิดว่ามาคนเดียว
จริงๆก็มีงานก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าถ้าได้ขึ้นเวทีคนเดียวเนี่ยใช่ครับผมเป็นงานแรกแล้ว
ความรู้สึกเป็นไงคะตื่นเต้นไหมห้างแตกไหม
ตื่นเต้นมากครับผม
แฟนๆมาเยอะมากเลย
ใช่แฟนๆมาเยอะมากขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
เป็นยังไงบ้างแม้ว่าละครตอนของเราจะจบไปแล้ว แต่ว่ากระแสก็ยังคง เดินหน้าต่อมา
ดีใจมากๆครับดีใจมากๆเลยที่คนยังแบบยังชอบละครของเราอยู่จริงๆตอนนี้ก็มาถึงตอนดุจอัปสรแล้วก็อยากให้ติดตามจนครบทุกห้าเรื่องนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่เบื่ออยากดูซ้ำอีกก็ดูย้อนหลังได้ทางสาม plus แล้วก็ Netflix นะครับ
ตอนนี้คิวงานไปถึงไหนแล้วคะ
คิวงานเหรอครับผม จริงๆก็ ไม่พูดไงดี <laughs> เขินเลยมาอย่างนี้
ก็มีเรื่อย
มีเรื่อยๆใช่ครับผมก็สามารถติดตามชมได้เรื่อยๆครับ
แล้วงานอีเวนต์นะคะ มีเยอะขนาดไหนตอนนี้ที่ติดต่อไป
งานอีเวนต์ขออุบไว้ก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
แต่เขาบอกว่าตอนนี้ค่าตัวไมกี้คือสูงมากแล้วนะ แบบเท่ากับตัวท็อปเลยอะแพงกว่าตัวท็อปอีก
เนี่ยอันนี้ อันนี้ผมไม่รู้เลยจริงๆถ้าเรื่องนี้ผมไม่รู้จริง
ๆอ๋อแต่ว่าก็แล้วรายได้มันเข้าตรงไหนอะลูก
ๆฮะ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการหรือว่าหนูหนูรายรับเรารู้ไหม
คือจริงๆไอ้ part นี้มันเป็น part ที่มันไม่ไม่ได้อยู่ในการทำงานผมเพราะว่าจริงๆแล้วอะผมแบบเป็นอาชีพนักแสดง ส่วนใหญ่ก็จะเน้นการแสดงมากกว่า
ค่ะแต่มันก็เกินฝันเราเนาะจาก
เกินครับผมเกินคาดมากๆเลย
ค่ะ
คือมันมันก็แบบ เอาจริงๆผมต้องขอบคุณทุกคนที่ support ผมมากๆเลยผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทุกวันนี้ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
ค่ะ
จากไมกี้เด็กธรรมดาตอนนี้ไปไหนใครก็ทักแล้ว
ก็ถ้าเปลี่ยนก็คงเปลี่ยนตรงนี้แหละครับผมที่มีคนรู้จักเยอะขึ้นแล้วก็เรารู้สึกได้ถึงทุกๆกำลังใจที่เขาส่งมาให้เราจริงๆเวลาแบบผมกลับบ้านมาจากการทำงานที่เหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยพอมาเปิดแบบไล่อ่านในในแบบแอปต่างๆเงี้ยก็ก็ฮีลใจเราได้แบบเยอะมากๆจริงๆ
มันทำให้การใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปไหมมันอาจจะแบบการวางตัวการพูดการจา
ถ้าถ้าการใช้ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนมากครับผมผมก็ยังเป็นไมกี้คนเดิมนี่แหละครับผมก็ถ้าเกิดเจอผมที่ไหนก็ทักได้ครับไม่กัดนะฮะ
เห็นคนไปแชร์ไหมแบบรูปเด็กๆเราแบบมาเปรียบเทียบกับปัจจุบัน
เต็มเลย
ตอนนี้คือไม่รู้ว่าไมกี้อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้งง
เอาจริงๆนะรูปเด็กๆที่แบบเจออ่ะบางรูปผมยังไม่รู้เลยว่ามีอยู่ในแบบในระบบ digital footprint sheet นี้แต่ก็
อ่า
ครับผม
แต่เราก็ไม่เขินใช่ไหมที่คนจะไปขุดรูปเก่าๆเรามาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ไม่เลยครับ ไม่เขินเลยครับผม
ค่ะเขาบอกไมกี้เป็นเจ้าพ่อแคปชั่นเด็ดอ่า
เจ้าพ่อแคปชั่นเด็ด
สองพันยี่สิบสี่ยังไม่มีสักคำเลยเนี่ยคนไปดูใน
คำคม
Facebook เป็นแบบแคปชั่นเก่าหมดเลยไงเฟี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ผมว่าบางทีอดีตมันก็
เป็นไงคะดี
<laughs> มันก็ทำทำหน้าที่ได้ดีแล้ว
ลืมไปให้ลืมไป
เออ
ไม่ไม่ต้องลืมหรอก <laughs> ผมว่าลืมไม่น่าได้
แต่แต่หลายคนก็ยกให้เป็นแบบว่าเอ่อมุกเสี่ยวเกี่ยวใจสาวๆอะไรเงี้ยเป็นไงบ้าง
รู้สึก
มุกเสี่ยว
<laughs> ให้ผมรู้สึกยังไงดีอะเป็นเจ้าพ่อฮุกเสี่ยว
หรือเราจะเอาดี
ขอบคุณ
ไม่ไม่หรือว่ามันเป็นตาม
ด้านนี้ไปเลยไหม
feel เราเราก็เป็นคนชอบแบบ
ตาม feel ครับตาม feel
พูดตลกอะไรเงี้ยอ่า
แล้วแต่วันครับแคปชั่นจะมาในแบบช่วงวินาทีพริบตาผมเชื่อว่าทุกคนเวลาแบบลงรูปจะมีแบบจะมีปัญหาเหมือนผมก็คือคิดแคปชั่นไม่ออก
อ่า
แต่มันดูขัดกับกับเราเหมือนกันนะแคปชั่นกับ
ความเป็นแบบ
กับ
เอาจริงๆทุกอย่างขัดกับผมหมดเลยครับ
เออ
ถ้าให้พูดตรงๆ
อ่าอ่าถ้าให้นึกแคปชั่นอ่ะงานวันนี้แคปชั่นวันนี้สำหรับไมกี้
แคปชั่นวันนี้ อ่า Cetaphil X ไมค์ครับ
อะไรนะเอานะ
Cetaphil X ไมค์
อ๋อ
แฮชแท็ก
ถ้าถ้า
งานงานงานเขาไง
แบบถ้าเกี่ยวกับฟ้าฝนดินลมอากาศอะสักอย่างที่
เกี่ยวกับฟ้าฝนดินลมอากาศ
ได้แบบความรู้สึกอื่น แคปชั่นวันนี้
ยากมาก
นกที่ตื่นเช้า คือนก ที่นอนเช้า
ฮะ
ฮะ
แต่ถ้านอนที่ตื่นเช้าคือหนอนที่ถูกนกกินครับขอบคุณครับ
เย้มันเกิดมาจากไม่ได้นอนเหรอไง
มันเกิดมาจากใช่ครับผมเป็นแรงบันดาลใจ
อ๋อ
แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในทุกๆวัน
ค่ะคิดไหมคะว่าตัวเองมันนอกจากเป็นนักแสดงเนาะไมกี้บอกว่าไม่แบบไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเป็นดาราวันหนึ่งมาเป็นแบบงานอีเวนต์แล้วคนมาเต็มตามมาเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย
ใช่เหมือนที่พูดเลยผมเกินเกินคาดมากๆขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาขอบคุณที่ support ผมนะครับผมแล้วผมก็จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับในฐานะนักแสดงแล้วก็อยากจะพัฒนาฝีมือทางการแสดงเพราะ
ค่ะ ยืนยันว่าค่าตัวไม่แพงจ้างได้ใช่ไหมคะ
ชอบทำงานครับ
อ่าอ่ะล่าสุดโปรเจกต์อีก
โปรเจกต์แฟน
ยี่ห้าสิงหาที่จะเป็นเหมือนแบบ fan con อะไร
ยี่สิบห้าสิงหาพี่รู้ได้ไงอ่ะเขายังไม่เห็นประกาศเลย
มีบางคนพูดแล
เขาพูดแล้ว
ว
อันนี้พี่รู้กันหมดแล้วเหรอครับ
เขารู้แล้ว
โอ้ยสมกับเป็นสื่อข่าวอันดับต้นของประเทศไทยจริงๆเลย
อ๋อเราก็พูดไปเรื่อยอ่ะเดี๋ยวพอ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 ที่เขาบอกได้อะไรกันบ้าง
<laughs> พอที่บอกได้แหละครับผมก็มีเซอร์ไพรส์เต็มเปี่ยมมากๆแน่นอนครับผมแล้วก็ ไม่ผิดหวัง ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังใครที่พลาด Sport Day ไปก็กดบัตรให้ทันนะครับเพราะ ผมได้ยินมาว่าอีเวนต์นี้ครั้งนี้แบบของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมของช่องสามน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วของดวงใจเทวพรหม ใช่ครับ
ก่อนจะแยกย้ายเนาะห้าหนุ่ม
ก่อนที่จะส่งส่งต่อส่งตัวละครคืนสู่นวนิยาย
ค่ะ
คู่เราคือคิดเซอร์ไพรส์ไปแล้วแน่นอนใช่ไหม
คิดเซอร์ไพรส์มาพร้อมไม่ใช่แค่เฉพาะคู่ด้วย ทั้งสิบคนเลยเหมือนทั้งสิบนักแสดงทุกท่านคือคิดโชว์แบบเต็มที่มาก
และเราก็จะได้เห็นซิกแพคจากไมกี้
ๆแล้วไม่ให้รู้สิครับ <laughs>
อ่ะ มีไหมคะซิกแพค
ฮะ
มีมีอยู่ว่าจ้า
มีไหมเอ้ยจะบอก
ผมต้องขอเวลาไปปั๊มก่อนมั้งครับ
อะไมกี้อย่างอย่างพี่ตู่เขาขิงเราเรื่องหัวใจ ใช่ปะ
หัวใจไหน
จะมีโอกาสไปไปไลฟ์กับพี่ตู่บ้างไหม
อ๋อที่ที่ไปไลฟ์เหรอครับผมพี่ตู่ขิงผม
ขิงว่าได้สิบล้านดวงกี่ร้อย
เรื่อง อ๋อ
อ๋อใช่สิบล้านวิว
พี่ตู่ ผมไม่ไม่พูดยังไงดีอะ
จะมีโอกาสไปไลฟ์สดกับพี่ตู่บ้างไหม
มีแน่ๆมีผมไลฟ์แบบว่าน้ำหอมดวงใจเทวพรหมไปแล้วไง
อ่า จะมีไหมเอ่ยเผื่อจะไปตามกดไลค์กดแชร์
ก็ถ้าเกิดว่า เรื่องนี้ถึงคุณตู่ปิยวดีก็น่าจะมีโอกาสนะครับ
อ๋อค่ะอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าไมกี้เป็นผู้แบบมี skill ในการพูดไปเรื่อย สัมภาษณ์แล้วก็ไปเรื่อยเลย ว่าไงบ้างคะ
มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ผมควรภูมิใจไหมฮะ
ก็น่ารักดีน่ารักดีเออรู้สึกไงแบบคนแบบเออไมกี้แบบคุยสนุกคุยตลกอะไรเงี้ย
<laughs> ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่เห็นความไปเรื่อยของผมนะครับผมขอบคุณที่อยู่ต่อเพราะความแปลกของผมนะครับ
ก็ค่ะอ่ะฝากฝากขอบคุณแฟนๆนะคะวันนี้แบบหลายคนมาเชียร์
ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมที่มาให้กำลังใจผมในวันนี้แล้วก็ผ่านหน้าจอทุกๆคนนะครับผมขอส่งกำลังใจคืนให้ทุกคนเลยครับขอให้เป็นวันที่มีความสุขมากๆแล้วก็มีความสุขตลอดไปเลยครับผมยังไงก็ดูย้อนหลังได้นะครับผม
ดูอะไรอ่ะ
ดูดูละครครับผมดูละคร
อ๋อนึกว่าดูสัมภาษณ์นี้ย้อนหลัง
ตอนนี้ก็ดูดุจอัปสรก่อนแล้วกันครับ
อ๋อ
เพราะเคมีเขาก็มาแรงเหลือเกิน
อ๋อ ไม่แต่แต่แต่แว่น แต่แว่นแต่แว่นคุณชายหลายคนบอกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะแว่น
อ๋อแว่นแว่นฉัตรเกล้าเหรอครับ
ใช่แว่นเออแว่นแต่ละรอบของคุณไมกี้อ่ะอธิบายหน่อย
บางวันฉัตรเกล้าก็ลืมไว้เชียงรายครับ
อ๋อ
บางวันฉัตรเกล้าก็ลืมไว้กรุงเทพครับ
ค่ะ
เป็นเป็นเป็นความสับเพร่าของฉัตรเกล้าครับผม
ค่ะบางคนบอกว่าเออบางทีเป็นโนบิตะบางทีเป็นอะไรอย่างเงี้ยไป สับขับเรา
ใช่ครับเป็นกิมมิคครับกิมมิคไม่งั้นเดี๋ยวละครไม่สนุกครับ
เออ อ่ะขอบคุณค่ะยืน insert หน่อยลูกเราหรอ
ขอบคุณครั บขอบคุณมากครับ
เอาไว้นิดนึงยังดุจอัปสรนะเขาบอกว่าเราคือ shipper เบอร์หนึ่งของเรื่องนี้ยังไง
ผมคือ shipper เหรอครับ
ชอบจับจับ จับ
เพิ่งรู้เหรอครับ
ยังไงคะคุณอะไรพวกนี้เหมือนกันนะ
ไม่ผมเชียร์พี่พีคอยู่แล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าเราแบบบ้านเดียวกันไงแล้วผมจริงๆให้พูดนะพี่พีคเป็นนักแสดงคนแรกที่ผมเจอเลยในในแบบในประเทศไทยตั้งแต่ผมมากรุงเทพอ่ะพี่พีคเป็นคนแรกแล้วผมก็เชียร์พี่พีคแล้วผมก็เป็นโอเชียนพี่พีคมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับผมทีมอาศิราครับ
อ่าแสดงว่ามีมูลเนาะ
ตอนนี้ยังไงคะ ตอนนี้คลิปคู่
คิดหมายถึงอะไรนะครับ
คลิปคู่ พีคมิ้น พีคมิ้นหรือยังไง
ใช่
ก็ต้องดูในละครต่อไปครับ
อ่า
แต่เหมือนว่าเราเป็นแบบวงในเป็นไฟอะไรแบบนี้หลายคนแบบเหมือนเหมือนเรามีอาการอะไรแบบนี้ เราหลุดบ่อยเหมือนกันนะ
วงในแล้วหนึ่ง
หมายถึงผมหรือเขาหลุดครับ
เรา เขาก็หลุดเขาก็หลุด
โอ้โห ผมไม่รู้จะพูดเยอะได้มากแค่ไหนครับผมเพราะว่า
เอาพยักหน้า
ล่าสุดผมโทรไปหาพี่พีพี่พีก็ไม่รับสายผม
อ่า
เพราะเขาติดสาย
ติดสายใครอะคะติดสายใคร
<laughs> ไม่รู้
ติดสายพี่ฟ้าในเรื่องเหรอ
ไม่ใช่หรอกมั้งเขาคงเขาคงแบบแพ็กลิงก์ไปหาเปล่า
อ๋อแท็กลิงก์
ผมเพิ่งเห็นคลิปเขาแพ็กลิงก์
เออดู
ฝากข้อความตลกมากเลยถ้าเกิดใครยังไม่ดูดูด้วยนะครับผมสนุกมากตลกดี
ค่ะ
เราเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาน่ารักยังไง
ดูแบบสอนนะเขาโอ้โหเขาน่ารักมากเคมีพุ่งกระจายมากๆแล้วก็ <laughs> น่าติดตามชม
เคมีในจอหรือว่านอกจอคะ
ก็ต้องดูกันว่าชอบแบบไหนมากกว่า
แล้วถ้าสมมติเขาเป็นแฟนกันจริงๆล่ะคะ
เขาจะเป็นแฟนกันจริงๆเหรอครับเนี่ย
เสียงสูงนะ
ดูตามข่าว
ผมไม่ได้พูดนะครับผมอันนี้พี่ๆนักข่าวเป็นคนพูดนะครับ
ตาได้ไหม
ผมผมต้องบอกพี่พีคผ่านสื่อก่อนว่าพี่พีคครับที่ผมชงพี่เขาพี่ไปก็ ถ้าพี่โกรธผมก็ขอโทษนะครับ
กระพริบตาถี่อ่ะ
กระพริบตาถี่แล้วครับ
แสดงว่ามันมีพิรุธ
ตากระพริบ
ได้ไหม
เลิกเล่าอยู่นะ
ครับผมอะไรนะครับ
ค่อนข้างมีค่อนข้างมีอาการเวลาถามถึงเรื่องนี้
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นวันนี้เป็นงานใหญ่ครับ
อ๋อ ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไร
ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
หลุดเพราะเธอ
เออเลิกลากอยู่นะ
เอาแล้วพี่พี่ save ผมด้วยนะครับ
ไมกี้ไมกี้
ไมกี้
ไมกี้ต้องพี่นะ
ก็ต้อง
ไมกี้ต้องพี่ก่อนนะหนึ่งสองทีนี้นะคะ
ได้ไหม